AIS Business เดินหน้าสู่การเป็น Cognitive Telco เชื่อมต่อโครงข่ายอัจฉริยะ 5G เผย 5 กลยุทธ์ พาองค์กรก้าวสู่โลกดิจิทัลกว่า 31 ปี ที่ AIS Business ได้เข้าไปสร้างการเปลี่ยนแปลงในตลาดกลุ่มลูกค้าองค์กร ภาคธุรกิจ และ SME ในหลายมิติ ปีนี้ AIS Business ยังคงเดินหน้านำศักยภาพโครงข่าย Intelligent Network มาช่วยยกระดับประสิทธิภาพการทำงาน เพื่อเดินหน้าสู่การเป็นองค์กรโทรคมนาคมอัจฉริยะ หรือ Cognitive Telco ด้วย 5 กลยุทธ์สำคัญ ที่จะช่วยเปลี่ยนแปลงหน้าตาขององค์กรธุรกิจให้มีศักยภาพ พร้อมรับมือทุกโอกาส ความท้าทาย และการแข่งขัน ซึ่งจะมีส่วนสำคัญต่อเครื่องยนต์เศรษฐกิจไทย ให้มีแรงขับเคลื่อนเพื่อสร้างการเติบโต เชื่อมต่อ 5G Ecosystem เพื่อการทำงานของภาคธุรกิจอย่างรอบด้าน ยกระดับการทำงานของโครงข่ายด้วย Intelligent Network มุ่งเสริมความสมบูรณ์ของโครงสร้างพื้นฐานด้านดิจิทัลและแพลตฟอร์ม เสริมอาวุธด้านการตลาด และเพิ่มโอกาสการเติบโตด้วย Business Big Data ส่งมอบบริการด้วยทีมงานมืออาชีพ วันนี้ AIS Business สามารถนำศักยภาพของโครงข่ายอัจฉริยะ 5G และ ICT มาเชื่อมต่อการทำงานของลูกค้าองค์กร ภาคธุรกิจ ภาคอุตสาหกรรม ผู้ประกอบการไปจนถึงกลุ่ม SME ในการทำ Digital Transformation เพื่อยกระดับการทำงานให้มีความพร้อมต่อความท้าทายใหม่ๆ ในบริบทโลกที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา